กรณีศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเกี่ยวกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและกลายเป็นเรื่องที่ประชาชนตั้งคำถามตามมานะคะขณะนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดรอยร้าวในพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อสสพรรคประชาธิปัตย์ระบุว่าพรรคน่าจะพิจารณาถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลแต่ถ้าไปดูปฏิกิริยาจากหัวหน้าพรรคก็คงจะเห็นได้ชัดแล้วนะคะว่าก็คงจะไม่เกิดขึ้นค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
เอ่อไม่ไม่ได้คุยครับ แล้วก็ไม่คิดจะคุยแล้วครับ เพราะเคยคุยด้วยหลายครั้งแล้ว
ตอบสั้นแต่ชัดเจน จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันไม่มีแผนจะหารือข้อเรียกร้องถอนพรรคการเมืองในปกครองออกจากรัฐบาล ภายหลังนายอันวาสาและรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ยื่นข้อเรียกร้องให้ต้นสังกัดพิจารณาอนาคต เป็นอีกหนึ่งเงื่อนปมที่เกิดขึ้นภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยสมาชิกภาพสสและความเป็นรัฐมนตรีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพรรคพลังประชารัฐและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ไม่สิ้นสุดลงตามข้อกล่าวหา เกี่ยวกับคดียาเสพติดในต่างประเทศ ประเด็นของคำวินิจฉัยระบุถึงการเป็นคดีต่างประเทศไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทย นำไปสู่ข้อเรียกร้องของนายอันวาให้พรรคถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ความเคลื่อนไหวนี้มีคำชี้แจงจากโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นายราเมศ รัตนชเวง ระบุถึงผลงานของพรรคที่ผลักดันนโยบายตามที่ได้หาเสียงไว้ เกิดขึ้นได้เพราะอำนาจตามกฎหมายและตำแหน่งแห่งที่ทางการเมืองที่ได้มาจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล สื่อมวลชนจ่อไมค์ถามในงานแถลงข่าวการดำเนินกิจกรรมบรรเทาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ของพรรคประชาธิปัตย์ คำตอบจากหัวหน้าพรรคสะท้อนชัดเจน อนาคตแบบที่นายอันวาคาดหวังคงไม่เกิดขึ้นโดยง่าย
เอาเป็นว่าพรรคก็ต้องมีแนวทางของพรรค พรรคจะทำอะไรตัดสินใจอะไรก็ต้องคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว อันนี้ก็คือหลัก นะครับ ผมคิดว่ามันชัดในตัวของมันอยู่แล้ว
แสดงว่าตอนนี้ไม่มีแนวคิดเดียวกับกรณีของคุณอันวาที่จะเกิดขึ้นเลยใช่ไหมคะ การถอนตัวพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยยังยังไม่มีแนวคิดนี้ถูกไหมคะ
ผมไม่ขอตอบเรื่องอนาคตนะครับแต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ประเทศกำลังเผชิญปัญหา การตัดสินใจอะไรเราก็ต้องคิดให้ดี ตัดสินใจบนพื้นฐานความรับผิดชอบและมีวุฒิภาวะ การตัดสินใจอย่างหนึ่งถ้าไปซ้ำเติมปัญหาประเทศเนี่ย ควรทำหรือไม่ควรทำผมคิดว่า วิญญูชนก็มีคำตอบได้อยู่แล้ว
รายละเอียดจากข้อเรียกร้องของนายอันวาระบุถึงความคิดเห็นของประชาชนบางกลุ่มต่อกระบวนการยุติธรรมและศาลรัฐธรรมนูญ และตั้งคำถามถึงนายกรัฐมนตรีที่เลือกร้อยเอกธรรมนัสร่วมรัฐบาลพร้อมทั้งตั้งคำถามว่า นายกรัฐมนตรีควรทราบประวัติของบุคลากรใต้อานัตอยู่แล้วหรือไม่ เส้นทางความเคลื่อนไหวของนายอันวาถูกจับตามองไม่น้อย เพราะนี่คือหนึ่งในไม่กี่คนของพรรคประชาธิปัตย์ที่มักแสดงความคิดเห็นสวนทางกับความเคลื่อนไหวพรรค นับตั้งแต่การเข้าร่วมรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จุดยืนของสสปัตตานีคนนี้สะท้อนผ่านการออกเสียงในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ครั้งล่าสุดอันวาสาและจากพรรคประชาธิปัตย์หนึ่งในสองเสาเข็มร่วมรัฐบาล ลงเสียงไว้วางใจให้นายนิพนธ์บุญญามณีเพียงคนเดียว นอกนั้นงดออกเสียง นายอันวาสาและคือสสเพียงหนึ่งเดียวจากพรรคประชาธิปัตย์ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่รักษาคะแนนเสียงอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภายหลังการเลือกตั้งอันวาสาและยังเป็นหนึ่งในสามสมาชิกพรรคที่ยืนยันจุดยืนไม่สนับสนุนให้ร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ อีกสองคนคือนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชและนายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อ จนนำไปสู่ข้อสังเกตว่า ความเคลื่อนไหวของนายอันวาและเพื่อนร่วมอุดมการณ์บางคนอาจเป็นผลมาจากความพ่ายแพ้ครั้งยิ่งใหญ่ของพรรคที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง